วันนี้บ่าวยอดจะตามขยี้นะครับ ไอ้จ่าบอยงานเข้าแล้ว อาการหนักเมื่อเจอคุณไสยมนต์ดำของหนุ่มแคเมอรูนหัวใจไทยท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวยอดจะพาทุกคนไปดูคลิปกันครับ
ไอ้บอย มึงปากดีเหลือเกินกับคนไทย ปากดีเหลือเกินกับประเทศไทย ไอ้บอย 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 ปากดีเหลือเกิน ปากดีเหลือเกิน
โอ้ย ไอ้ดำ มึงทำอะไรกูวะ โอ้
หลังจากที่ได้ดูคลิปนะครับท่านผู้ชมนะ คลิปไอ้จ่าบอยนะ ไม่รู้ว่ามันแกล้งหรือมันจริงนะ แต่เท่าที่ได้ดูนะครับ บ่าวยอดอยากให้มันเป็นจริงนะครับ อยากจะสาปแช่งไอ้จ่าบอยเนี่ย ให้มันเป็นจริงๆ เลยนะครับ ให้มันไปส่งโรงพยาบาลเลย ถือว่าเคสนี้นะครับ ก็หนุ่มแคเมอรูนเนี่ย หัวใจไทยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็พร้อมเต็มที่นะครับ พร้อมที่จะประณามนะครับ พร้อมที่จะช่วยเหลือประเทศไทย นี่แหละครับพี่น้อง ไม่ใช่แค่คนลาวนะครับ คนต่างประเทศที่เขามาปักหลักอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย พร้อมที่จะขยี้บอยนะครับ เอาคาถามนต์ดำนะครับ ที่อยู่ทางฝั่งแคเมอรูนเนี่ยครับ มาขยี้นะ ขย้ำไอ้จ่าบอยวันนี้คือมันทำเนาะ หรือมันแกล้งหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่บ่าวยอดได้เห็นคลิปนี้ก็คือ อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยเป็นพลังนะครับ ให้บ่าวยอดด้วยนะครับ ขอนะครับ สาปแช่งเลยครับนะ ไอ้จ่าบอยนะครับ ที่ท้าทายอำนาจมืดนะครับ ท้าทายระบบของความเชื่อนะ แน่นอนว่าความเชื่อนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่คนลาวคนไทยนี่ครับ แบบว่าอยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับท่านผู้ชม บางทีเราไปรักษาไม่หายแล้ว ก็ทางด้านความเชื่อนี่แหละที่จะช่วยเหลือเราได้ วันนี้เหมือนกันครับ กฎหมายไปไม่ถึงคุณนะครับ วันนี้ขอส่งคุณไสยมนต์ดำที่มาไกลจากทวีปแอฟริกานะครับ ที่จะเข้ามาทำลายบอยเขมร วันนี้บอยเขมรซักดิ้นซักงออาการหนักเมื่อเจอนะครับ คุณไสยมนต์ดำของแคเมอรูนนะ ไม่รู้ว่าเจ็บจริงหรือว่าล้อเล่นนะครับนะ แต่ก็เป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งนะครับ ที่คนไทยตอนนี้คือต้องการนะครับ ให้สิ่งเหล่านี้ไปสู่ตัวของบอยเขมรนะครับ บ่าวยอดเองก็ขอนะครับ สาปแช่งเลยครับ ให้จิ้วไปให้บอยเขมรเลยครับ วันนี้นะครับ ฟันธงแบบ 100% ว่าบอยเขมรนะครับ ดิ้นอยู่ไม่ได้ นอนไม่หลับแน่นอนเมื่อเจอนะครับ พิษของคุณไสยมนต์ดำนะครับ ที่ไม่ใช่ว่าของเอเชียแล้วนะ ของ แอฟริกานะครับ นะ บอยเนี่ยที่เขาเดือดเนี่ยครับที่หนุ่มคนนี้เดือดเนี่ยหนึ่งเขารักประเทศไทยสองคือบอยเนี่ยคือด่าเขาว่าไอ้ดำไอ้ แบบบูลลี่เขาอะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เอาคืนด้วยการเสกคาถานะครับเป่าคาถาที่เรียนมาจากต่างประเทศนั่นนะครับ ถือว่าศึกนี้คือเป็นศึกดุเดือดศึกแบบว่า ศึกล่องหนนะท่านผู้ชมนะบอยอดเองนะครับก็ถือว่ามีความเชื่อไหมนะครับบอยอดพูดได้เลยว่าบอยอดเป็นคนลาวนะครับอยู่บ้านนอกก็มีความเชื่อนะครับนะก็ดีนะครับที่อย่างน้อยก็เขาได้ทำเพื่อประเทศไทยท่านผู้ชมนะ เขามาอยู่ประเทศไทยนี่นะเขายังสำนึกบุญคุณประเทศไทยแล้วทำไมเขาเขมรนะครับไม่มีจิตสำนึกเลยจ่าบอยเป็นยังไงจ่าบอยนะครับ คลิปนี้ให้คนเขมรมาคอมเมนต์ด้วยนะครับนะคนไทยช่วยกดไลค์กดแชร์ไปหาถึงไอ้จ่าบอยนะตอนนี้ไอ้จ่าบอยอาการหนักแล้วครับส่งโรงพยาบาลด่วนนะครับเจอคุณไสยมนต์ดำของหนุ่มแคเมอรูนนะครับ งานนี้ไม่รอดแน่ๆท่านผู้ชมนะไม่รอดแน่ๆเพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้เห็นในวันนี้นะครับตอบ สนองตอบโจทย์แล้วนะครับถึงแม้ว่าบอยเองอาจจะเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ด้วยว่านี่นะครับทุกคนอยากให้มันเป็นเรื่องจริงไหมครับนะครับ อยากให้บอยเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมนะก็คอมเมนต์เข้ามาดูครับซึ่งบอยยอดเองนะก็พูดตามตรงแหละก็อาจจะเป็นคอนเทนต์บอยแหละแต่อย่างน้อยเนาะบอยยอดเองกับหนุ่มกาน่าเองก็ ขอโทษไปกับหนุ่มแคเมอรูนเองก็ถือว่า พยายามเนาะช่วยเหลือแล้วก็อยู่เคียงข้างประเทศไทยนะพร้อมที่จะสนับสนุนประเทศไทยแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้มันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้ยากเนาะแต่อย่างน้อยเราก็มีความเชื่อในการบาปบุญคุณโทษนะครับกับสิ่งที่เราเรียกว่าเวรกรรมติดจรวดเวรกรรมต้องมีจริงนะครับวันนี้ คือหนุ่มแคเมอรูนนะครับก็โดนบูลลี่นะว่าสีผิวเขาเนี่ยแหละที่ประยศได้เห็นในคลิปนะก็ถือบอยเขมรเนี่ย โดนแล้วครับวันนี้นะครับโดนแล้วนะครับ อาการหนักนะบอยศพูดได้เลยว่าส่งโรงพยาบาลด่วนนะครับ นี่คือ แนวคิดนะครับแนวคิดของ บอยเขมรนะที่ เขาเรียกว่าสร้างศัตรูไปเรื่อยนะครับ ไม่มีใครเป็นพรรคพวกแล้วตอนนี้นะครับไม่มีใครเป็นพรรคพวกนะครับ ก็ทำให้ บอยเขมรเนี่ยสร้างศัตรูนะครับทั่วทิศทั่วแดนนะ วันนี้ก็ อาการหนักแล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรคิดเหมือนบอยยอดไหมว่าบอยนะครับ แต่นี้ต่อไปนะครับบอยเนี่ยจะมีที่ยืนหรือเปล่านะ บอยนะครับ จะ ได้หรือเปล่านะ คือแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันล้วนแต่เป็น สิ่งที่ส่งผลนะครับ สะท้อนนะครับอย่างชัดเจนว่าบอยเองนะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของเขมรนะครับ แต่บอยเองก็เป็นมารหัวใจนะครับ แล้วก็เสี้ยนหนามของคนไทยนะครับ ของคนลาวเหมือนบ่าวยอดด้วย เพราะว่าบ่าวยอดพูดเสมอว่าบ่าวยอดพร้อมที่อยู่เคียงข้างประเทศไทย เพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์แบบนี้บ่าวยอดจะอยู่เคียงข้างประเทศอะไรนะครับ เป็นกลางได้ไหม สปป.ลาว โน ครับ เคียงข้างประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นกลางอีก ทำไมถึงไม่เป็นกลาง ไม่ชอบเขมรนะครับ ไม่ชอบบอยนะ ถามว่าทำไมถึงไม่ชอบบอยนะครับ ก็นี่แหละที่บอยออกมาด่าแหละ ถามว่าคนเขมรทุกคนนี่จะเกลียดไหม ไม่รู้เนาะ ก็ไม่ได้ซึมซับกับคนเขมร ซึมซับแต่กับคนไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่รู้ได้เลยก็คือรักคนไทยนะครับ ถ้าบอกว่าไม่รักนะครับ ไม่ชอบนะ คนเขมรทั้งประเทศเลย อันนี้ก็ไม่รู้ ไม่ได้สัมผัสนะครับ แต่ถ้าหากสัมผัสแล้ว หรือว่าเห็นในการทำคลิปแล้ว เหมือนจ่าบอยเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้องไม่ชอบแหละ ถ้าเป็นแบบนี้เบิดนะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาดูครับว่าจ่าบอยเนี่ยจะโดนหนุ่มแคเมอรูนนะครับ ตามเช็ดล้างนะครับ ตามจิกได้ไหมนะครับเนาะ ก็คอมเมนต์เข้ามาดู ซึ่งอยากให้ทุกคนนะครับมีความคิดเห็นเนาะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เพื่อส่งกำลังใจนะครับ ให้หนุ่มแคเมอรูนนะครับ ทำดีต่อไปเนาะ ดีแบบไหนก็นี่แหละครับ ปกป้องประเทศไทยเนาะ ก็ทำด้วยวิธีของเขานั่นแหละ ถึงแม้อาจจะคนไทยมองดูอาจจะไม่โอเคบางคน แต่บ่าวยอดเชื่อว่าทุกคนก็ล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือปกป้องประเทศไทยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับคนใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีสุขภาพนะครับ แข็งแรงนะ อย่าเจ็บอย่าได้อย่าไข้อย่าจนนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ FC เบิดสุผู้สุคนครับ